เมื่อเราเอาธาตุขันธ์ที่พ่อแม่ให้มาประกอบกรรมดีอย่างนี้ จำไว้เถอะนั่นแหละ การทำดีกับพ่อแม่ วันนี้เราไม่มีโอกาสเลี้ยงดูท่านไม่ทันที่จะเลี้ยงดูท่านยาวนาน เหลือเวลานี้เอาสิ่งที่ท่านให้ไว้ทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุดนั่นแหละจะเป็นกุศล และผลบุญที่ลูกเป็นผู้กระทำจะตกแก่พ่อแม่เร็วที่สุดและก็ได้มากที่สุด นะครับผมฝากสิ่งเหล่านี้ให้ท่านทั้งหลายนะครับอย่าท้อถอยในธรรมอย่าท้อถอยในการสานบุญกุศลเพื่อจะนำพาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ และที่สำคัญสิ่งที่คุณทำนั้น คนใกล้ชิดคุณนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ญาติมิตรจะได้อาศัยและก่อนนอนทุกครั้งนะครับผมบอกไว้แผ่เมตตาทุกวันดีกับมานั่งท่องคาถาเมตตา นะเมตตาโนกรุณาผู้ปราณีไม่เท่ากับแผ่กุศลในหัวใจตนให้ทุกคนมีความสุขให้หมด เมื่อกระแสของเราความร่มเย็นของหัวใจเราออกไป feedback ที่มันเกิดมานะครับ Action เท่ากับ Reaction เราแผ่ไปเท่าไหร่มันก็จะกลับคืนมากเท่านั้น เหมือนเราปาก้อนหินเข้าไปในกระดานแล้วมันกระดอนออกเท่าที่แรงเรากระทบมันกระดอนออกมาเหมือนกัน นะครับอ่ะผมจบ ที่ยอดตรงนี้ก่อนนะครับอ๋ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้ผมต้องเรียนนะจริงๆนะครับคือทุกครั้งเนี่ยต้องขอบคุณเจี๊ยบนะครับว่า มาทุกครั้งเจี๊ยบจะทำงาน handmade ที่เห็นนะครับมาให้เราแล้วก็ได้เงินไปไม่รู้กี่ครั้งกี่คราหลายหลายหมื่นหลายหลายหมื่น คราวนี้ตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายนิดนึง หลายท่านมองเห็นอาจจะมองว่า ทำไมท่านเป็นพระท่านจึงเป็นอย่างนี้ซึ่งผมต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับพูดด้วยความเป็นธรรม เขาบอกว่าครูบาอาจารย์เนี่ยบางท่านเนี่ยอุปนิสัยไม่เหมือนกัน เหมือนกับหลวงปู่เชยที่ถ้ำแกลบ อาจารย์ของเซียนสูงเซียนสูงนี่เป็นอาจารย์ของพระอีทแล้วก็ผมก็นับถือท่านเป็นอาจารย์ นะครับนับถือหลวงพ่อเชยเขาเรียกหลวงตาเชยบ้า ทำตัวบ้าๆบอๆนอนใน โลงศพ นะครับวันดีคืนดีปีนขึ้นไปบนเจดีย์เอากระด้งผูกแขน บินแล้วบินแล้วเหมือนกับบินบินพับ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 ลงแต่ท่านไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนเรียกท่านว่าหลวงตาเชยบ้า แล้วปรากฏว่าวันหนึ่ง อาเตียก็ไปเจอ หลวงปู่เชยเนี่ย ผมยังเอามุมนี้ไปเขียนไว้ในเรื่องร่างใครอ่านเรื่องร่างไหมครับ พระตกปลา ตกมาปุ๊บดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวเด็ดใส่ข้องเด็ดใส่ข้องเด็ดใส่ข้อง อาเตียก็มองเอ๊ะพระอะไรบ้าตกพระตกปลาก็เป็นเหรอ ปรากฏว่า พอตกเสร็จไม่พอนะครับเหมือนท่านมีวาสนาต่อกันท่านก็ลากแขนอาเตียเนี่ย ไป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 เดี๋ยวจะแกงปลาให้กินไปถึงก็สับป๊กเป๊กป๊กเป๊กป๊กเป๊กทำกับข้าวใหญ่เลย อาเตียก็แปลกนะครับว่าท่านบ้าก็ยังเดินตามท่านไป ผลสุดท้าย กินจนอิ่มอาเตียก็บอกเออ หลวงตาเชยก็บอกแปะกินเสร็จแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานนะ พอท่านเท ทิ้งนะปลาที่ดิ้นกระแดกกระแดกที่ทำกินกันมากลายเป็นใบไม้หมดเลย อาเตียจึง รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วพระบ้าองค์นี้นั้นเป็นพระอรหันต์ซึ่งทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอภิญญายิ่ง ก็กราบเป็นลูกศิษย์ เจ๊บวยทุกวันนี้ยังมีชีวิตนะครับลูกสาวของอาเตียเนี่ย ยืนยันว่าท่านเนี่ย จะอยู่ในโกดังเก็บศพ เพราะท่านไม่อยากไปยุ่งกับใคร แต่งตัวก็จีวรขาดวิ่นแบบเดียวกับเคยดูหนังจี้กงไหมครับแบบเดียวกันอย่างนั้นเลย วันหนึ่งเจ๊บวยก็บอกว่าจริงๆนะแมว พี่เห็นนะเจ๊เห็นอย่างนี้จริงๆ เหมือนหนังการ์ตูนบอกท่านเป็นยังไง พอเอาอาหารไปถวายท่านปุ๊บท่านก็รับประเคนเสร็จท่านก็ฉัน พอฉันเสร็จข้าวที่เหลือท่านก็วางกองไว้ แล้วสักพักหนึ่งท่านก็เคาะกระดานเนี่ย หนูเนี่ย ไม่รู้มาจากไหนมืดเลย พอมาถึงก็แย่งกันกินเนี่ยท่านก็เอกเอ้ยไม่มีมารยาทแถวเรียงหนึ่งแถวเรียงหนึ่ง หนูเข้าแถวเรียงหนึ่งกิน เจ๊บัวบอกโอ้โหมันหนังการ์ตูนชัดๆเลย ครับ และสุดท้ายเมื่อท่านนิพพานนะครับอาเตียก็เป็นคน ทำศพทำอะไรนะครับถวายแล้วก็ยืนยันกับลูกหลานของท่านในตระกูลว่า หลวงตาเชยนั้นเป็นพระอรหันตเจ้า และตัวอาเตียเอเซียนสูเนี่ยนะครับ ท่านตายด้วยท่านั่งขัดสมาธิ ก่อนที่ท่านจะสิ้นท่านได้บอกกับแม่อีทนะครับว่าอาอีทเอ้ย ครั้งนี้ลื้อไปครั้งนี้ลื้อจะไม่ได้เห็นอาเตียอีกนะ ท่านพูดแค่นี้ แต่ป้าอีทก็เถียงโอ๊ยทำไมจะไม่เห็นเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวอีทก็มาแล้วเตียอย่างนู้นอย่างนี้ปรากฏว่าป้าอีทไปปุ๊บก็ หลังจากนั้นมาประมาณสัก 2-3 วันครับ ท่านก็เข้าไปในห้องขัดสมาธิ แล้วก็เขียนหนังสือเป็นภาษาจีนเอาไว้2 บรรทัด นะ ท่านก็ ไปเลย ภาษาจีนที่เขียนไว้เนี่ยก็มาแปลเป็นไทยนะครับท่านบอกว่าละครปิดฉาก ลงเรือข้ามฟาก ที่นี่เรียบเรียบบอกให้รู้ข่าว แสดงว่าท่านนิพพาน เพราะอะไร ละครปิดฉากคือทุกอย่างจบแล้ว ลงเรือข้ามฟาก ข้ามฟากแห่งวัฏฏะสงสาร ที่นี่เรียบเรียบไม่มีอะไรเลยที่นี่ แล้วก็ฝากให้รู้ข่าว การที่ท่านเขียนอย่างนี้ไว้เนี่ยผมถามว่า ท่านต้องรู้วันตายท่านใช่ไหมไม่งั้นท่านจะเขียนลาเหรอ เนี่ยท่านขัดสมาธิตายไปแบบเขาเรียกไปแบบสายมหายานพระทิเบตนะครับถามด่าดูได้ส่วนใหญ่จะนั่งสมาธิตายนะครับจะไม่ตายแบบนอนแต่ถ้าเป็นพระเก่งๆของเราเวลาจะสิ้นใจจะนอนตะแคงแบบที่พระพุทธเจ้านอนคือเขาเรียกว่า แบบไปแบบฆ่าสีหสายญาติหรือปางสายญาตินั่นเองนะครับคราวนี้ เล่าให้ท่านฟังอย่างนี้อย่าได้มองตรงนี้นะครับ อย่าได้มองตรงนี้ มองถึงว่าบางครั้งปฏิปทาครูบาอาจารย์ไม่เหมือนกันเพียงแต่แปลกใจถามให้ชัดเจนว่าเอ๊ะทำไมท่านแต่งตัวแบบนี้ก็ธรรมดาก็เหมือนสงฆ์นะครับแต่งตัวก็ผ้าเบี่ยงธรรมดามีอังสะมีอะไรทุกอย่าง แต่ประหลาดใจตรงที่ทำไมท่านใส่แหวน นะครับคราวนี้ทางเจี๊ยบเขาก็ได้มาเขาบอกอาจารย์ช่วยประมูล คราวนี้อยู่ที่ท่านทั้งหลายนะครับดูก็เป็นพระนะครับเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นใครจะประมูลก็ประมูลนะครับ ถ้าใครไม่ประมูลก็ไม่เป็นไรถูกไหมครับเรา อยู่ที่หัวใจเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมจึงบอกโบราณจึงกล่าวว่าชั่วช่างชีดีช่างศพ เหมือนจี้กงอะ เป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้น เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งอีกเรื่องครับที่ผมจะบอกไว้เป็นอุทาหรณ์